สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าสวนเหมือนเดิมครับ วันนี้มาดูสวนผมว่าจะมาเก็บส้มไปกินสักหน่อยว่าสุกหรือยังครับ ก็เป็นสวนทุเรียนเป็นสวนส้มครับ สวนผสมครับ ลูกนี้ก็สุกแล้วครับ ผมจะเก็บไปกินสักสองสามลูกครับ ส้มได้มาแล้วสามลูกครับ คงจะพอครับ จะไปดูทุเรียนว่าปีนี้ติดลูกเยอะหรือยังครับ เพราะว่าลูกเริ่มโตแล้วครับ ผมก็ได้รดน้ำ ได้รดน้ำสปริงเกอร์แล้วครับ ลูกก็ ร่วงครับ ปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับร่วงเยอะอยู่ครับ ลูกร่วงอยู่เยอะอยู่ บริเวณนี้ก็อีกแปลงหนึ่งครับ เป็นแปลงสวนผสมครับ ตัวนี้อีกแปลงหนึ่ง มาดูอีกต้นหนึ่งครับที่ว่า ติดลูก เยอะเหมือนกัน ว่าร่วงหรือเปล่าต้นนี้ ต้นนี้ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ครับ ลูกโตเยอะเลยครับ ขยายลูกขยายแล้ว ก็รดน้ำได้แล้วครับ ลูกเป็นพวงเลยครับ ตัวนี้ต้นนี้ ลูกเยอะกว่าต้นอื่นครับ แต่ก็ยังมีร่วงเยอะอยู่ครับ เพราะว่าลูกไม่สมบูรณ์ หอมครับ หอมมากเลยครับ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศสวนผสมครับ เป็นสวนทุเรียนสวนส้มครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ